เขมรเห็นถึงกับอึ้งคนไทยไม่ทิ้งกัน เมื่อมีมาดามรถถังนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับได้มอบ เกราะยานยนต์ นะครับรถถังให้กับเจ้าหน้าที่ ชายแดนไทยกัมพูชา ไปรับชมคลิปกันก่อนครับผม
ถังน้ำมันไม่ไม่โดน
ใช่ค่ะ ใน เหตุการณ์ที่เขมรไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องประชาชนไทยเราทุกคนก็ต้องร่วมใจกันสามัคคีกัน ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วย ใครทำอะไรได้ก็ทำเพื่อการป้องกันประเทศ
ไม่มีหรอกต้องซื้อเมืองนอก
ในฐานะของ
อันนี้หม้อน้ำ
ชัยเสรีแล้วก็ครอบครัวกุลฮิรันนะคะ
นี่ นี่นี่คือหม้อน้ำอยู่ข้างใน
เราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือ
นี่ก็เป็นเหล็กที่กันหม้อน้ำ
เรา ทำรถเกราะใช่ไหมคะการกระสุนการระเบิดเราก็ส่งไปช่วยที่ชายแดน
เหล็กกันกระสุน เมื่อยิงถูกใช่ไหม หม้อน้ำอยู่ข้างใน โดนไหม
นอกจากนี้แล้ว
ไม่โดน มาโดนตรงนี้
ในฐานะที่เราเป็นโรงงาน
โดนตรงนี้แล้วข้างในก็มีเครื่องกรองอีกครั้งหนึ่ง
ซ่อมสร้างยานยนต์ทหาร
เศษอะไรของเขาจะไม่เข้าถึงหม้อน้ำ
เราก็ได้ส่งคณะช่าง
เพราะฉะนั้นหม้อน้ำจะปลอดภัย
อะไหล่ ไปอยู่ชายแดนเพื่อรอซ่อมรถต่างๆให้กองทัพ
ถังน้ำมันก็ปลอดภัย เครื่องอะไรอะแม่ เครื่องขมิ้นสามร้อยแรงม้า
นะคะ เช่น พวกรถฮัมวี่รถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม หรือรถต่างๆ
ไม่ใช่
นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่ง
บริษัทขมิ้นแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่ชัยเสรีเราในฐานะคนไทย
เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมเขาจะมีแบบเป็น
ที่เราพอช่วยเหลือได้
เอ่อ
ส่วนรถ First Win นั้น
เป็น military type
ทางเราก็ได้ส่งไปช่วย
กับเป็น type กับ
นอกจากนั้น
ธรรมดา civilian type
ทางเราก็มีการคิดค้น
แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับไอไอ
ด้วย จิตอาสานะคะ
military type กับ civilian type เนี่ย
อาสาสมัครต่างๆ มา ช่วยกันคิดค้น
คือ military type มันจะมีความ
เรื่องของโดรนที่จะป้องกันประเทศ
แข็งแกร่งทนทาน เป็นเป็นแบบพิเศษ
ก็กำลังทำอยู่อะค่ะ สิ่งที่กล่าวทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่จำเป็น
เป็น ภาคเอกชน
ต้องใช้เขาเรียกว่า military type ที่เป็นอันนี้เครื่องขมิ้น
ที่เราจะต้องช่วย กัน ไม่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
military นอกจากนี้ก็ยังมี transmission คือเกียร์
ทั้งส่งรถไปทั้งการคิดค้น ทั้งการซ่อม
เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เป็นเกียร์แบบ military
อันนี้เป็นความลับ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง บ่าวดำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมฝากติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมงานนี้เขมรอิจฉาไทยแน่นอนนะครับงานนี้เขมรอึ้งกันเป็นแถวนะครับผมเพราะว่า อ่าได้เห็นนะครับได้เห็นทางฝั่งไทยนะครับ ได้สามัคคีกันช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็มีนะครับ มาดามรถถังนะครับซึ่งเป็นฉายานะครับเพราะว่าทางมาดามคนนี้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับได้มอบ อ่า รถถัง นะครับรถถังล้อยางนะครับ ได้มอบให้กับทาง ทหาร นะครับทหารตามแนวชายแดนนะครับไทยกัมพูชา นะครับผม ซึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่ากี่คันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือมีเยอะแน่นอนนะครับ มีเยอะแน่นอนแล้วก็ทางมาดามรถถังนะครับไล่ส่งนะครับผมทั้งทีมสร้าง ดูแลนะครับบำรุงรักษาซ่อม นะครับรถถัง ตามแนวชายแดนทุกจุดนะครับที่มีรถถังเพื่อเตรียมพร้อมนะครับทุกอย่าง ตามแนวชายแดน นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า ทางเขมรนะครับทางเขมรจะ เปิด ศึกอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแบบ นิ่งนอนใจ นะครับไม่มีใคร ไม่กังวลนะครับเพราะว่าเขมรตอนนี้เชื่อใจไม่ได้ ทางมาดามรถถังก็เลยได้มอบรถถังให้กับ ทาง ทหารนะครับทางทหารตามแนวชายแดนอีกนะครับแล้วยังไม่มีแค่นี้นะพี่ๆและยังมีโดรนอีกนะครับ และยังมีโดรนอีกนะครับยังตอนนี้ยังกำลังแบบหานะครับกำลังหาโดรนอยู่นะครับเพื่อที่จะเสริมกำลังให้แข็งแกร่ง นะครับ และที่สำคัญที่สุด นะครับที่สำคัญที่สุด ตอนอ่า ทุกอย่างไม่มี ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คือตัวนี้อ่าแบบ จึ้งมากพี่ๆ จึ้งมากเพราะอะไรนะครับ รถถัง ไม่ใช่ราคาถูกๆนะพี่ๆถ้าซื้อมาถ้านำเข้ามานี้แบบบอกเลยว่าไม่ใช่ถูกๆนะครับ แน่นอนไม่ใช่ถูกๆแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ทางประเทศไทยนะครับ ทางประเทศไทยนะไม่ซื้อมือสองเหมือนกับเขมรแน่นอนนะครับ ทางประเทศไทยนะครับไม่ซื้อมือสอง นะเหมือนกับเขมรแน่นอนนะครับซึ่งราคามันสูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง บวกกับค่า ขนส่งนี้น่าจะแพงมากนะครับ แล้วก็มีหลายคันมากนะครับเท่าที่ดูก็คือมีหลายคันแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่ นี่แหละครับพี่ๆคือจึ้งมาก ยังไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคือทางมาดามนะครับทางมาดามรถถังนะครับผมเนาะแกได้มอบให้กับทาง ทหารนะครับตามแนวชายแดนนะครับทุกจุด ทุกที่ นะครับ เพื่อ เตรียมพร้อมนะครับป้องกันภัยคุกคามนะครับเพื่อรักษาประเทศรักษา ประชาธิปไตยของประเทศไทยไว้นะครับไม่ให้ใครมาลุกรานนะครับก็คือเตรียมพร้อมทุกอย่างตอนนี้นะครับถ้าเขมรเปิดมาอีกเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นโจ๊กแน่นอนนะครับเป็นโจ๊กแน่นอนคราวนี้ รับรองว่าเขมรนะครับ ไม่เหมือนรอบก่อนแน่นอนถ้าคิดจะเล่นกับไทยอีกนะครับคราวนี้ก็คือมี เจอศึกหนัก กว่าเดิมแน่นอน ทางที่ดีนะครับผมอย่ามาคิดที่จะเล่นกับประเทศไทยนะครับทางที่ดีนะอันนี้คือบาลัมไม่ได้อวยนะก็คือดู ดูได้เลยนะครับดูได้เลยนะครับถ้าถ้าคิดว่าบาลัมแบบพูดมั่วซั่วนะ ดูได้เลยนะครับ นะดูได้เลยนี่อันนี้คือบาลัมคิดว่าอันนี้แค่นิดๆนะครับแล้วก็มีหลายอย่างนะครับที่ทาง ประเทศไทยนะครับ ไม่เปิดเผยนะครับอันนี้บาลัมเสื้อเลยนะครับ มีหลายอย่างที่ทางประเทศไทยไม่เปิดเผยนะครับไม่ออกสื่อนะยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าจะเล่นกับไทยจริงๆให้ศึกษาดีๆให้คิดดีๆนะครับอันนี้คือฝากถึงประประเทศกัมพูชานะครับอย่า นะแล้วก็อย่ามาหาว่าไทยรังแกอีกนะครับ คือดูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับแล้วก็เขาสามัคคีกันมากนะครับผมมันต่างกันมันต่างกันกับเขมรนะครับมันต่างกันกับเขมรมาก ซึ่งต่างกันแบบคนละระดับเลยนะต่างกันคนละระดับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสามัคคีนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามัคคี ความเพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างคือไทยเหนือกว่าแน่นอนนะครับถ้าถ้าจะคิดถ้าคิดจะจะเล่นก็ต้องคิดให้ดีนะครับต้องคิดให้ดีอันนี้ก็คือเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าจะเล่น ให้คิดดีๆนะครับเพราะว่า คราวนี้อาจจะไม่เหมือนคราวก่อน นะคราวนี้อาจจะไม่เหมือนคราวก่อนเพราะว่า ความสามัคคีก็สำคัญนะครับ คือ ให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับเมื่อเมื่อผ่านมานะเมื่อผ่านมานะครับรัฐบาลของคุณนะครับปฏิบัติกับคุณยังไงนะครับรัฐบาลของคุณปฏิบัติกับคุณยังไง พวกคุณก็รู้เอานะครับพรรคพวกของคุณเต็มอยู่ตามแนวชายแดนนะครับที่ตุยไปนะที่ตุยไปเป็นปุ๋ยอ่ะนะครับพวกคุณก็ต้องดูเอาว่า มันคุ้มค่ากันไหมนะครับกับพวกคุณที่มาเสี่ยงแบบนี้อย่าเลยดีกว่านะครับ นะอย่าเลยดีกว่าเนาะอยู่เฉยๆดีกว่านะครับ เพราะว่า เขานะครับผมเนาะทาง รัฐบาลของคุณนะครับแค่ ถ้าเปรียบ ลูกน้องกับเจ้านายก็คือเขาหลอกใช้เฉยๆ นะครับ คิดดีๆก่อนที่จะมาเล่นกับประเทศไทยนะอันนี้ก็คือฝากเตือนนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผมเนาะไม่ได้มาแบบยั่วยุอะไรนะไม่ได้มาแบบยั่วยุอะไรนะครับก็คือแบบเตือนเลยแหละนะครับก็คือแบบเตือนว่าถ้าจะเล่นกับไทยนะครับต้องให้คิดดีๆนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยมีเพียบพร้อมทุกอย่างและความสามัคคีก็คือสำคัญมากนะครับผมนะก็ต้องดูเป็นตัวอย่างก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับผมนะก็ ฝากเตือนนะครับผมเนาะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผมแล้วก็ฝั่งลาวนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ